สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ขู่สุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะซ่าง Channel นะครับ บั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นบั้งไฟของทีมงาน
คุยกันนะครับคุยกันท่าน
ส ราชวงศ์นะครับ
ทางช่าง บอสู่ราคาเด้อ
บอ
เพราะว่าหมวก10 วิ บอสูนะครับ
โอ้ใจรออีกนิดเดียวนะครับ ทีมงานลงมา
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน
เบิดแล้วนะครับ
ขออนุญาต ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย สองราชวงศ์
หมานนะ สราชวงศ์
ขอจง สราชวงศ์จง โชคดี
3 2 1 ไป
ลมเด้อจอยเอ้ย
จังใด จังใด
ลมนะครับ
จังใด
กับไฟจีองศาบอแจมนะครับ
จังใดเป็นจังใดสราชวงศ์
นะบว่ากัน รุ่น
โอ้ควรปิดนะครับตอนนี้
โน้มโต
ออกบ่อหมุนแล้วก็ ล่มๆนะครับ
ครับผม
โอ้โหเหรอครับ
เบาได้ซ้ำใดนะครับเบิ่งกันไป เพราะว่าองศานี่บ่สูงนะครับ
โพเหรอครับ บ่สูงนะครับไฟบ่สูง
หางดี องศาเท่านั้นนะครับ
หางดีแต่บั้งไฟบ่องศาต่ำนะครับ น่าสิ สู้ยากนะครับ
ควันติดบางๆครับ เบาได้ดูระดับ วางหางอยู่ตำแหน่งนี้สิได้มากหน่อยซ้ำไหนรุ่นกันไปเรื่อยๆ
ครับผม
ร้อยผ่านไป
โอเคน้ำหนักหางนี่ว่ามันคัก แต่ระดับครับ คนยังติดตลอดด้วยกันเด้อ
กับเวลาตอนนี้2 นาทีผ่านไป
หมุนตีเป็นวงแคบ
ตอนนี้ตาเปล่าบ่เห็นนะครับพี่น้องครับ
150ผ่านไป
ที่มีเส้นขาวนะครับที่มีเส้นขาวๆนะ ขวางตัวอยู่เด้อ กำลังจะเคลื่อนเข้าหาเส้นขาวครับ เบาครับ หลุดจากเส้นขาวมา
บ่ท่านเห็นเลยครับเด้อ ซูมใหม่ซะก่อน
โอ้ยยี่ห้อหาง ปีศาจหางบ่ได้มาพอโชคช่วยนะ จากเบิ่งบ่ฮู้คือกัน
กับเวลาในตอนนี้200ผ่านไป ถึงทาง จากหันลงมาอีก160ได้เกือบ
ให้ความสนใจนะครับ
ให้ความสนใจมากๆ
เป็นไปได้ออกมาเบิ่งน้ำกันเด้อนะครับ ได้หน่อยได้หลายบ่ฮู้แต่อยากให้มาเบิ่งน้ำกันนะครับว่าไม่ไปในองศานี้
มันเบา เอ้ยสุดยอดของนางหางครับ หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
200ครับ40พลาดไป
อยู่แต่หมองเก่าๆ
ไอ้มองไก่นะบอกจากนี้ก่อนเดี๋ยวสินำไป
เจ้าขึ้นไปเลยเจ้าไปขี่ไปนั่งในเก้าอี้
เอาทั้งซ้ายได้ก็จะทั้งขวา จากข้อมูลคือกัน
กับตอนนี้ได้260นะครับ
ใส่เห็นอยู่บ่ครับ
ให้ความสนใจ
บ่เห็นเด้ผมนี่
เบิ่งขาวแจ้งๆจำๆเด้อหางอยู่ข้างบนนะครับ เครื่องโตขาวจำจำ มากหน่อยสำใดไม่ทราบ
ครับผม
ขาวดีชัดๆกว่ามูนะครับ ถ้าเด็กคือชัดแผ่นเป็นแผ่นหนานะครับพอเป็นตัวเส้นนะครับสูงกว่าตัวที่เป็นเส้นขึ้นไปนะครับ
เห็นอยู่บ่ครับ แม่ต้องไฟมันโน้มไปไกลเนาะ
300ผ่านไป ให้ความสนใจนะครับ เบิ้งเส้นขาวเราบอกว่าเป็นสีอดปวดก็มูนะท่าน
อ๋อโอ้ยบังไฟหน่อยเห็น
เส้นขาวเราที่เป็นมองสีอดปวดนั่น
ไฟอยู่ไกลไฟอยู่ไกลไฟอยู่ไกลแฮง
หลุดลงมาครับบอกว่าเบิ้งน้ำกันนะครับ20ผ่านไป
ในกล้องอาจจะบ่เห็นนะครับไฟอยู่ไกลแฮง
เดี๋ยวมันจะสีลงมาให้มองขาวๆนี่แหละ มองขาวๆจิ้มแก้มก็มูนี่แหละนะครับตอนนี้ได้30นะครับ จากกันลงมาอีก40วิ
เบิ่งเลยหัน
ให้ความสนใจ
ขาวจำจำ
ครับ40แล้วนะครับ
โอ้ยังหยุดยังหยุดแต่บังไฟหน่อยแฮงนะครับ
มาเส้นน้ำเงิน
บ่ต้องเว้าเรื่องเลข60เด้อบานเว้าเรื่องเลข80พุ่นบาน
เว้าเรื่อง80เลยหัน
ครับเว้าเรื่องเลข80เลยนะครับ
ครับพี่น้องเป็นเพื่อนนะครับบังไฟบางนี่แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น
เขาเส้นเท่าหนาหนา
เท่านะครับ60ผ่านไป
หมวกขึ้นอยู่กับพี่น้องนะหมวกเด้อ
ได้ช่องได้ฟองนะครับตรงนี้นะครับ
เบาครับ
70ผ่านไป
รับไปไม่ไปแล้วครับ
จังไหนบางทีได้เบาคักเบาดี
รับยูค้าไปแล้ว รับไปไม่ไปแล้วครับ
ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา ตื่นเป็นตาเงึดนะครับ380
ก็ต้องเงึดนะครับ
380นะครับสำหรับทีมงานสราชวงศ์นะครับ สุดยอดนะครับ ขนาด ออกเดือดดาไปนะครับได้380เสยนะครับ
320บอ
สุดยอดดีๆนะครับสวัสดีครับ
บ่หัวแล้วคนท้อง